นี่คือเรื่องราวที่สะท้อนปัญหาใหญ่ของวงการสื่อและความบันเทิงในยุคดิจิทัล การละเมิดลิขสิทธิ์ที่ซับซ้อนและเชื่อมโยงกับธุรกิจมืดที่มีรายได้มหาศาล แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือการละเมิดลิขสิทธิ์เหล่านี้ ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการดูหนัง หรือซีรีส์เถื่อนเท่านั้น แต่มันยังเกี่ยวพันกับเว็บพนันออนไลน์ที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังอย่างแนบเนียนอีกด้วย และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไปอย่างน่าเสียดาย เมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมากรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดีเอสไอ ได้เปิดเผยภารกิจสำคัญภายใต้ชื่อปฏิบัติการ DEV Shutdown ซึ่งเป็นการบุกทลายกลุ่มเว็บไซต์ที่ลักลอบดูดสัญญาณสตรีมมิ่งชื่อดังอย่างผิดกฎหมาย โดยเว็บไซต์เหล่านี้ได้ละเมิดลิขสิทธิ์ การฉายภาพยนตร์ซีรีส์รวมถึงการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างแพร่หลาย และยังมีการเชื่อมโยงกับเว็บพนันออนไลน์ที่สร้างรายได้หลายร้อยล้านบาทต่อปี ภารกิจนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 กันยายน โดยมีพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำ อธิบดี ดีเอสไอ และพันตำรวจตรีจตุพลบงกมาศ รองอธิบดี ดีเอสไอ มอบหมาย ให้ร้อยตำรวจเอกเข็มชาติ ประกายหงมณีผู้อำนวยการกองคดีเทคโนโลยี และสารสนเทศนำกำลังเจ้าหน้าที่กว่า 40 นายรวมกับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เข้าตรวจค้นเป้าหมายในจังหวัดนนทบุรี 4 จุดและกรุงเทพมหานคร 2 จุดตามหมายค้นศาลทรัพย์สิน ทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง จากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่สามารถยึดของกลางสำคัญได้มากมาย เช่นคอมพิวเตอร์แม่ข่าย กล่องถอดรหัสสัญญาณ True Vision จานรับสัญญาณดาวเทียมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กฮาร์ดดิสก์ และโทรศัพท์มือถือจำนวนมากหนึ่งในเป้าหมายหลักคือโกดังขนาดใหญ่กว่า 5 ไร่ในอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ซึ่งใช้เป็นศูนย์กลางดักรับและแปลงสัญญาณถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก่อนส่งต่อไปยังเว็บไซต์อินวิโทนอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของออฟฟิศและทีมแอดมินของเว็บพนันออนไลน์หลายแห่งอีกด้วย น่าสนใจว่ายังพบสัญญาณเครือข่ายอื่นๆ ที่เป็นของผู้ประกอบการที่ได้รับความเสียหายเช่น บริษัทโมโนเน็ตฟลิกสถานีโทรทัศน์ ช่อง 3 และบริษัทอื่นๆ อีกด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการละเมิดลิขสิทธิ์นี้มีความซับซ้อน และกระทงกว้างมากกว่าที่คิด กรณีนี้เริ่มต้นจากการร้องเรียนของบริษัท True Vision Group จำกัด และสมาคมผู้สร้างภาพยนตร์แห่งสหรัฐอเมริกา MPA ที่พบว่าเว็บไซต์นิวิทลักลอบดักรับและแปลงสัญญาณถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีก รวมถึงภาพยนตร์ของบริษัท Warner Brothers Entertainment จำกัด โดยเว็บไซต์นี้มีสมาชิกมากกว่า 100,000 รายสร้างรายได้ปีละกว่า 200 ล้านบาท และเชื่อมโยงกับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่ที่มีรายได้กว่า 1,000 ล้านบาทต่อปี ซึ่งนำไปสู่การอนุมัติเป็นคดีพิเศษหมายเลข 80 2568 การสืบสวนเพิ่มเติมเผยให้เห็นว่ากลุ่มเครือข่ายนี้มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจเทพ IPTV และ FW Sports โดยใช้โกดังดังกล่าวเป็นฐานปฏิบัติการหลักจัดระบบสมาชิกหลายระดับทั้งรายวันรายสัปดาห์รายเดือน และรายปีให้บริการรายการโทรทัศน์ภาพยนตร์สื่ออนาจารและที่สำคัญคือมีแบนเนอร์โฆษณาเว็บพนันออนไลน์ เช่นบาคาร่าไฮโลรูเล็ตและทายผลกีฬา ซึ่งเป็นช่องทางชักจูงผู้ชมเข้าสู่การพนันอย่างเป็นระบบ เจ้าหน้าที่ยังสามารถยึดของกลางเพิ่มเติม จากทีมงานแอดมินเว็บพนันออนไลน์ เช่น คอมพิวเตอร์แม่ข่าย โทรศัพท์มือถือ และบัญชีม้า ซึ่งใช้ในการหมุนเวียนเงินจำนวนมากเพื่อปกปิดแหล่งที่มาของเงิน ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่อาจเข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงินตามกฎหมาย และมีโทษร้ายแรง การละเมิดลิขสิทธิ์ไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายต่อผู้สร้างสรรค์ผลงานและเศรษฐกิจของประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นช่องทางสำคัญ ที่สนับสนุนอาชญากรรมไซเบอร์ โดยเฉพาะเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ที่แฝงโฆษณาในเว็บไซต์ละเมิดลิขสิทธิ์ ซึ่งเป็นปัญหาที่หลายฝ่ายต้องร่วมมือกันแก้ไขอย่างจริงจัง ในมุมกว้างสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐอเมริกา USTR ได้ประกาศรายงานสถานการณ์การคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศคู่ค้าสำคัญภายใต้กฎหมายการค้าสหรัฐมาตรา 301 พิเศษ Special 301 ประจำปี 2568 โดยมี 18 ประเทศที่ต้องจับตามองในบัญชี Watch List WL รวมถึงประเทศไทยด้วย ซึ่งประเทศไทยยังคงอยู่ในบัญชีนี้ต่อเนื่อง เป็นปีที่ 8 นับตั้งแต่ปี 2560 หลังจากเคยอยู่ในบัญชีต้องจับตามองพิเศษ Priority Watch List PWL ตั้งแต่ปี 2550 แม้รายงานจะระบุว่าในปีที่ผ่านมาประเทศไทย มีความก้าวหน้าในการพัฒนาระบบป้องกันและคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญารวม ถึงการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดขึ้น ซึ่งสร้างความพึงพอใจแก่เจ้าของสิทธิ์อย่างชัดเจน แต่ปัญหาการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญายังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเป็นจำนวนมาก แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์ที่เชื่อมโยงกับเว็บพนันออนไลน์เหล่านี้ คิดว่าการบังคับใช้กฎหมายในปัจจุบันเพียงพอหรือยังหรือควรมีมาตรการที่เข้มงวด และรัดกุมมากกว่านี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลย